แม่หมอทันมาแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาดูดวงฟรีด้วยไพ่ยิปซีนะคะ ให้กับคนที่เกิดวันพุธค่ะ ตั้งแต่วันที่ 1 ถึง 30 พฤศจิกายน 2563 นะคะ มาดูเรื่องของการเงินการงานความรักกันนะคะ ว่าคนที่เกิดวันพุธต้องดูแลเรื่องได้อย่างไรบ้างนะคะ เรื่องของการเงินค่ะ สิ่งต่างๆจะผ่านไปได้ด้วยดีนะคะ การเงินของคุณค่ะจะสำเร็จได้จากโชคลาภหรือว่าลาภลอยหรือว่าสิ่งที่คุณขอนะคะกำลังจะประสบความสำเร็จค่ะ เพราะฉะนั้นขอพรในสิ่งที่ดีๆ การเงินที่ดีจะสำเร็จแน่นอนค่ะ ในเรื่องของการงานค่ะ ช่วงนี้คุณมีความสับสนวุ่นวายนะคะ หรือว่าการงานของคุณค่อนข้างที่จะยุ่งยากนิดนึง แต่ว่าสามารถผ่านไปได้นะคะ ขอให้คุณใช้สมาธิใช้สตินะคะ ในการทำงานค่ะ อันไหนที่มันวุ่นวายก็กลับมาจัดระเบียบความคิดของเราก่อนนะคะ เพื่อให้สะสางงานที่กำลัง เกิดขึ้นนะคะ ให้เป็นไปตามที่คุณคิดเป็นไปตามเป้าหมายที่คุณต้องการนะคะ เป็นกำลังใจให้ค่ะ ในเรื่องของความรักนะคะสำหรับคนโสดค่ะ ช่วงนี้แนะนำนะคะ อย่าเพิ่งคิดนะคะ ขอให้รักตัวเองก่อนนะคะ ดูแลเรื่องของตัวเองให้ดีก่อนค่ะสำหรับคนที่มีครอบครัวแล้วนะคะ ช่วงนี้ค่ะ ก็ขอให้ดูแลกันดีๆนะคะ หนักนิดเบาหน่อยอภัยให้กันค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเศรษฐกิจในครอบครัวหรือเรื่องใด ๆ ก็ตามนะคะ ขอให้ปัญหานั้นเหล่านั้นค่ะ เจือจางไปแล้วแก้ปัญหาได้อย่างดีนะคะ เป็นกำลังใจให้ค่ะ ใช้ความรักใช้ความเข้าใจนะคะ ของคนในครอบครัวค่ะ จะทำให้คุณสามารถผ่านสิ่งต่างๆ ในเรื่องของครอบครัวไปได้เป็นอย่างดีค่ะ ในช่วงนี้คำแนะนำก็คือว่าขอให้คุณปล่อยวางแล้วก็ใช้ชีวิตอย่าง มีความสุขนะคะ ขอให้คิดในเรื่องที่ดีๆ แล้วก็ทำทุกๆวันทำทุกๆวินาทีให้มีความสุขค่ะ จะทำให้คุณแก้ปัญหาต่างๆได้นะคะ การเครียดเกินไปไม่สามารถแก้ปัญหาได้ไม่ใช่ทางออกที่ดีนะคะ หรือการปล่อยวางเกินไปก็ไม่ใช่ทางออกที่ดีเช่นกันค่ะ ปล่อยวางแล้วก็ยืดหยุ่นในชีวิตบ้างนะคะ จะทำให้คุณสามารถไปต่อได้อย่างมีความสุข ทันเป็นกำลังใจให้กับคนที่เกิดวันพุธกลางวันนะคะ ขอให้คุณประสบความสำเร็จ ท่านใดที่สนใจที่จะดูดวงส่วนตัวนะคะ เปลี่ยนเบอร์มือถือเบอร์มงคลนะคะ หรือมีพิธีกรรมบวงสรวงตั้งศาลใดๆนะคะ สามารถติดต่อสอบถามข้อมูลได้ค่ะ ทันยินดีให้คำแนะนำและคำปรึกษากับทุกๆคนนะคะ หรือท่านใดที่มีปัญหาเรื่องของสุขภาพนะคะ เนื้องอกมะเร็งซีสต์ต่อมลูกหมาก หรือโรคภูมิแพ้ต่างๆนะคะ หรือท่านใดที่ต้องการดูแลเรื่องของสุขภาพนะคะ ด้วยศาสตร์แห่งการชะลอวัยนะคะ หน้าเด็กหน้าใสอ่อนเยาว์ผิวพรรณเปล่งปลั่งมีน้ำมีนวลหรือการดูแลสุขภาพนะคะ แบบองค์รวมค่ะ ดูแลเรื่องของน้ำหนักนะคะ สามารถติดต่อสอบถามได้ค่ะ เรามีสารอาหารออร์แกนิกแท้ 100% นะคะ ผลิตจากหญ้าลายค่ะ ผลิตจากอเมริกานะคะ แต่ราคาคนไทยค่ะ ซึ่งมีงานวิจัยมามากกว่า 150 ฉบับนะคะ เพราะฉะนั้นการันตีได้ค่ะ และบริษัทก็เปิดมามากกว่า 21 ปีในประเทศไทยนะคะ ถ้าใครที่สนใจสอบถามข้อมูล เรายินดีให้คำปรึกษาคำแนะนำกับคุณนะคะ พบกันที่ความสุขและความสำเร็จกับอาจารย์ทันมโนธรรม นักพัฒนาจิตเพื่อเปลี่ยนแปลงชีวิตให้มีความสุขอย่างยั่งยืน และนักโหราศาสตร์มืออาชีพ สวัสดีค่ะ